ความไม่ประมาท เป็นยอดแห่งกุศลธรรมทั้งปวง เป็นที่ประชุมรวมลงแห่งธรรมทั้งหลาย ดุจรอยเท้าของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในพื้นชมพูทวีปทั้งสิ้น ที่ย่อมประชุม รวมลงในรอยเท้าช้าง ใครก็ตาม ที่มีความไม่ประมาทอยู่ในใจ ความคิดคำพูด และการกระทำของบุคคลนั้น ก็จะถูกต้องร่องรอยในธรรม ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย หากเรา มีความไม่ประมาทฝังลึกอยู่ในใจแล้ว เราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์ บริบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ซึ่งความไม่ประมาทที่แท้จริงนั้น ก็คือการมีสติ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตลอดเวลา ใจหยุดนิ่งอยู่กลางธรรมะ กลางพระรัตนตรัย หากทำได้อย่างนี้นะ เราก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท เป็นชีวิตที่ปลอดภัย และก็มีชัยชนะอย่างแท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในสัมมาทิฏฐิสูตรว่า บุคคลในโลกนี้ ตั้งใจไว้ชอบ กล่าววาจาชอบ ทำการงานชอบด้วยกาย ผู้มีการสดับมาก ทำบุญเอาไว้มาก ในชีวิตอันมีประมาณน้อย ในมนุษยโลกนี้ บุคคลนั้น เป็นผู้มีปัญญา เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสวรรค์ หนทางไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ต้องเริ่มต้นจากความคิดคำพูด และการกระทำ ที่ถูกต้องดีงาม คือ มีสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐานเสียก่อน กายวาจาใจต้องสะอาดบริสุทธิ์ เพราะสวรรค์เป็นดินแดนอันเป็นทิพย์ มีความละเอียดและประณีต ใจของบุคคลผู้ปรารถนาสวรรค์ ก็ต้องละเอียดประณีตตามไปด้วย อีกทั้งต้องสั่งสมบุญเอาไว้มากๆบุญจะเป็นเครื่องอำนวยความสุข ความสำเร็จมาสู่ชีวิต ส่งผลให้เราได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์โดยไม่ยาก แม้จะสั่งสมบุญในช่วงสั้นๆในโลกมนุษย์ แต่การเสวยผลบุญในสวรรค์ มีความยาวนานมากกว่า สำหรับวันนี้ เรายังคงมารับฟัง เรื่องราวในอดีตชาติ ของมหาอุบาสิกาวิสาขากันต่อนะจ๊ะ ในพระไตรปิฎก ได้กล่าวเอาไว้ว่า ขณะนี้ มหาอุบาสิกาวิสาขา ได้ไปบังเกิดเป็นเทพนารี ในสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เป็นอัครมเหสี ของท้าวสนิมิตะเทวราช ด้วยความที่ได้สั่งสมบุญมาอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านจะเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะได้เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เป็นนักสร้างบารมี ที่ไม่หวาดหวั่นในสังสารวัฏ และในแต่ละภพชาติที่ผ่านมา ท่าน ไม่เคยประสบความยากลำบาก หรือตกต่ำในชีวิตเลย เพราะได้ดำเนินชีวิต บนเส้นทางที่ถูกต้อง ดีงามมาตลอด ดังนั้น เมื่อท่านได้บรรลุอริยธรรมเบื้องต้นแล้ว ตามปกติของบุคคลทั่วไป จะต้องลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีก อย่างมากก็ไม่เกิน7 ชาติ แต่ท่านยังไม่ลงมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เพราะ บุญในตัวของท่านมีมาก จะเสวยทิพยสมบัติอันยาวนาน ในเทวโลกชั้นต่างๆอย่างเดียว ซึ่งมีเพียงผู้มีบุญไม่กี่ท่านเท่านั้น ที่ทำได้อย่างนี้ จากนั้นก็จะทำฌานให้เกิดขึ้น จะได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีบุคคล แล้วก็ไปบังเกิดในพรหมโลก ท่านจะไปทำพระนิพพานให้แจ้ง ในพรหมโลกโน้น ภพชาติในอดีตของท่าน ที่หลวงพ่ออยากจะเล่าให้พวกเราได้รับฟังกัน ในวันนี้เนี่ย เรื่องก็มีอยู่ว่า ท่าน บังเกิดเป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงพาราณสี เป็นผู้มีรูปโฉมงดงามกว่าใครๆในชมพูทวีป อีกทั้งเป็นผู้มีปัญญาฉลาดหลักแหลมมาก พระประยุรญาติขนานพระนามว่าสุเมธา หมายถึงผู้ที่มีปัญญาดี ทางด้านพระเจ้าพรหมทัต ก็มีพระโอรส นามว่า สุรุจิกุมาร เมื่อทั้งสองพระองค์เจริญเติบโตเป็นหนุ่มสาวแล้ว พระราชบิดาของทั้งสองฝ่าย ก็มีพระประสงค์ จะให้อภิเษกสมรสกัน พระเจ้าพรหมทัต ทรงประทานบรรณาการเป็นอันมาก ส่งพวกอำมาตย์ไป เพื่อต้องการพระนางสุเมธา มาอภิเษกเป็นอัครมเหสี ของพระโอรส ขณะที่พวกอำมาตย์ยังมาไม่ถึง พระเจ้าพาราณสี ตรัสถามพระเทวีว่า นางผู้เจริญ อะไรหนอเป็นทุกข์อย่างยิ่งของมาตุคาม พระเทวีกราบทูลว่า ข้าแต่ ทูลกระหม่อม ความหึงหญิงที่ร่วมสามี เป็นความทุกข์ของมาตุคามเจ้าค่ะ มารับทราบอย่างนี้แล้ว ด้วยความรักในพระธิดา จึงตั้งพระทัยที่จะช่วย เปลื้องพระธิดาสุเมธาจากทุกข์นั้น ทรงประสงค์จะให้พระธิดาเป็นมเหสีคนเดียวของพระเจ้าสุรุจิ เมื่อพวกอำมาตย์พากันมาถึง พระเจ้าพาราณสี จึงทรงต่อรองกับพวกอำมาตย์ว่า พระองค์ประสงค์ที่จะให้พระธิดา แก่ผู้ที่จะครองนางผู้เดียวเท่านั้น หากสุรุจิราชกุมาร ปรารถนาพระธิดาของเรา ก็ต้องอภิเษกกับนางเพียงผู้เดียว ฝ่ายอำมาตย์ได้ส่งข่าวกลับไปทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทราบ พระราชาตรัสว่า ราชสมบัติของเราน่ะใหญ่หลวง มิถิลานคร มีอาณาเขตถึง7 โยชน์ กำหนดแห่งชัยชนะที่พระองค์ได้รับ ก็กว้างขวางถึง300 โยชน์ อย่างต่ำสุดควรจะได้สตรี 16,000 นาง จึงไม่ยอมรับคำต่อรองของพระเจ้าพาราณสี แต่พระกุมารสุรุจิ เพียงได้สดับรูปสมบัติของพระนางสุเมธา ก็ปรารถนาอยากจะได้นางน่ะ มาเป็นคู่ครองเพียงคนเดียว จึงบอกพระราชบิดามารดาว่า จะครองนางผู้เดียวเท่านั้น โปรดเชิญนางมาเถิด พระราชบิดาก็ไม่ทรงขัดพระทัยของพระกุมาร ทรงส่งทูตไปอัญเชิญพระนางมา พร้อมด้วยบริวารขบวนใหญ่ แล้วทรงอภิเษกพระนาง ให้เป็นมเหสีของพระกุมาร พระนางสุเมธา ทรงครองรักกับสุรุจิราชกุมาร ตลอด 10,000 ปี แต่ก็ยังไม่ทรงให้กำเนิดพระโอรส หรือพระธิดาเลย ต่อมาชาวเมือง ประชุมกันในท้องพระลานหลวง เพื่อทูลอ้อนวอนให้พระราชา ทรงหารัชทายาทองค์ต่อไปว่าการที่พระองค์ทรงมีพระเทวีพระนางเดียว เป็นการยากที่จะให้กำเนิดรัชทายาท ธรรมดาราชสกุล ต้องมีหญิงอย่างน้อย 16,000 นาง พระองค์โปรดรับสตรีเหล่าอื่นเถิดพระเจ้าค่ะ แต่พระราชาก็ไม่ปรารถนา จะครองหญิงอื่น เพราะไม่ต้องการตราบัตรสัตย์ที่ให้ไว้กับพระนางสุเมธา พระนางสุเมธาทรงสดับพระดำรัสนั้น ก็ดำริว่า พระราชา มิทรงนำสตรีอื่นๆมาเลย เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นคนจริง แต่เรานี่แหละ จะหามาถวายพระองค์เอง จึงรับสั่งให้อำมาตย์นำสตรี แรกรุ่นจากเชื้อพระวงศ์ 1,000 จากเชื้อขุนนาง 1,000 จากเชื้อเศรษฐี 1,000 จากนางระบำ ผู้ชำนาญในการฟ้อนรำทุกอย่าง 1,000 รวมเป็น 4,000 นาง ซึ่งล้วนแต่เป็นที่เห็นชอบของพระนางทั้งสิ้น เมื่อหญิงเหล่านั้น อยู่ในราชสกุลตั้ง 10,000 ปี ก็ไม่สามารถให้กำเนิด พระโอรสหรือพระธิดาได้เลย พระนางจึงคัดหญิงชุดใหม่เข้าไปถวายอีกถึง3ชุด ชุดละ 4,000 นาง ก็ยังไม่สามารถให้กำเนิดพระโอรสพระธิดาได้อีกตามเคย ล่วงไป 40,000 ปี รวมกับเวลาที่ พระเจ้าสุรุจิ ทรงอยู่กับพระนางสุเมธาอีก 10,000 ปี เป็น 50,000 ปี เมื่อ 50,000 ปีผ่านไปแล้ว พระราชา จึงตรัสบอกพระเทวีทั้ง 16,000 นางว่า พวกเธอ จงทำการบวงสรวงหรือทำพลีกรรม เพื่อปรารถนาบุตรเถิด พระเทวีทั้งหมด เมื่อปรารถนาพระโอรส ก็พากันนอบน้อมเทวดา บำเพ็ญวัตระต่างๆตามที่ตนนับถือ บางพระนางกับประพฤติวัตระเหมือนโคก็มี เหมือนแพะก็มี บางกับประพฤติวัตระเหมือนแกะและเหมือนลา พระโอรสพระธิดาก็ยังไม่ถือกำเนิดอยู่นั่นเอง ฝ่ายพระนางสุเมธาอัครมเหสีเห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่ตนเอง จะต้องทำการบวงสรวงเทวดาเพื่อปรารถนาบุตร ครั้นถึงวันขึ้น15 ค่ำ พระนางทรงสมาทานอุโบสถศีล ประทับนั่งเหนือพระแท่นอันมีสิริ ทรงตรึกระลึกถึงศีลอันบริสุทธิ์ ของพระนางทีละข้อทีละข้อ ด้วยความปลื้มปิติ เมื่อนึกแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาให้ได้เทพบุตรผู้มีบุญ ได้จุติลงมาเกิด เป็นโอรสของพระนาง ด้วยเดชแห่งศีลของพระนางสุเมธา พิภพของท้าวสักกะ ก็ได้เกิดอาการหวั่นไหว ท้าวสักกะ ทรงตรวจดูด้วยทิพยจักขุ ก็ทราบว่า พระนางสุเมธา ผู้มีบุญญาบารมี ปรารถนาพระโอรส จำเราจะต้องหาโอรสผู้มีบุญ มามอบเป็นบรรณาการแก่พระนาง เมื่อทรงเลือกเฟ้นหา ว่าที่พระโอรสผู้มีบุญ เสมอกับพระนางสุเมธา ก็ทอดพระเนตรเห็น นรการเทวบุตร ผู้ได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างดีแล้ว จึงเสด็จเข้าไปเชื้อเชิญนรการเทพบุตร ให้จุติไปเกิดเป็นพระโอรส ของพระนางสุเมธา ส่วนว่า เทพบุตร จะรับคำเชื้อเชิญหรือไม่ และเทพบุตรท่านนี้เนี่ย มีประวัติการสร้างบุญเอาไว้อย่างไรบ้าง เรานะมาติดตามฟังกันต่อ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ให้ลูกๆหมั่นสั่งสมบุญเอาไว้ให้มากๆเวลาปรารถนาอะไรก็จะได้สมหวังดังใจปรารถนากัน ทุกประการนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ ไปทุกภพทุกชาติ มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์